สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเสียเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับเนาะ พา เอฟ ซี มาดู หน้างานของเราครับนี่ ก็ กว่าจะเสร็จครับไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ ทำไปสองวัน กว่าๆครับนี่ จัดเต็มพิกัดเลยครับ ผมไม่สูงเสมอ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะก็ เอฟ ซี คนไหนเอ่อ ติดตามครับก็จะรู้ว่างานนี้เป็นงานตัวไหนครับ ผมมาทำ ช่วงไหนนานหรือยัง นี่ เดี๋ยวพามาชมเลย นะครับนะ สุดจัดไหมประหลัดบอกไหม นี่ เอาทรายกลบบนให้เรียบร้อยครับ เพื่อ ความสวยงามครับนี่เพื่อความสวยงามเนาะ โอ้ผมให้อย่างสูงเลยครับตรงนี้ ถึงไหนถึงกันครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บฝั่งครับฝั่งนั้นที่จริงมันไม่เกี่ยวกับเรานะครับ แต่ว่า ทำฟรีครับทำให้ครับ กลัว เดี๋ยว นี่ บ่าเราคุมงานครับด้านล่างครับ ครับมันคุยโดยด้านหลังครับ แม่น คุณรู้ว่าจระบีมา ฮะ งานได้จังหัว
ยำเลย ยำแล้ว
นี่
ว่าแม่มันบ่ลุงเรา แม่ลงมาก็มันหลอกหนูตอนนั้นกินไปฟังที่เหมาะเลยเดี๋ยว เออตักเอาหนูมากินไปฟังที่เฮามันจะได้มันฟังแฮง เออ บ่ดันดันไว้ฟังที่ ปัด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 
รถมันรถมันมันบ่แน่นเด้มัน
นะมันต้องเรื่องพี่หรอกไปตะกุดมาฟังหรอก
พังพังพัง
บ่มันรวมได้ฟัง
พัง พูดถึงเอาขี้ต้มมูฟไว้เนาะ บ้าเหรอ
บ่ ว่าก็มองนี้เนาะมันอันนี้ได้ด้วยคน
ก็มองนี้มองนี้เขายำละดิแต่ถ้าพุ่นก็เอาขี้ต้มยัดไว้เนาะ เออละรูปจะหน่อย
บ่ไหวมัน มันย่างไปเลยเขา
มันจะไปเดี๋ยวบ่มันจะว่าล่มบ่
ย่างเหยียบที่ เอาไส้มาห้องฟังเลย
นี่ ครับโดยจะหลังครับ งาน หน้างานของเราครับ เสร็จแล้วครับ สองวัน ถือว่า สวยงามครับอัดแน่นเรียบร้อยครับ ดินก็ไม่ไกลครับนี่ขุดเอาใกล้ๆครับ ขุดใกล้ๆเลย เจ้าของสระ เจ้าของนาครับให้เอาดินตรงนี้เลยเพราะว่าอยากได้ฝายครับถ้าไม่มีฝายนี้นานี้ไม่ได้กินข้าวครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำแกก็เลยว่าเอานาตาเลยเอาจัดให้ครับนี่ ขุดแค่นี้ครับ สบายสบายครับ แก้ว นี่สุดจัดครับ ผมใกล้ๆครับนี่ขุดตรงนี้เทตรงนี้ครับ สบายครับ งานฝายของเรานะครับเนาะ ก็งบประมาณมาเฉพาะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนั้นนี่ไม่มีงบประมาณครับแต่ว่าเราก็ เคลียร์ลิงก์ให้ครับ ชื่อเสียงไปก่อนครับ จะหลังทำไรน้อย เดี๋ยวพามาดูหน้าฝายฝั่งนี้เป็นดินทรายหมดเลยครับ ทรายไหลมาครับ นี่มันเซาะครับมันเซาะก็เลย พังหมดครับ นี่เราเอาดินเหนียวมาบดไว้แล้วครับนี่ บดอัดดินเหนียวไว้แล้ว บดอัด บดดินเหนียวไว้แล้ว คิดว่าน่าจะอยู่นะครับ ไม่น่าจะทะลุนะ แต่เขาทำฝายไว้ผิดที่ครับคลองมันต้องฝายต้องเฉียงมาอย่างงี้ครับต้องเฉียงมาตรงนี้เนาะนี่เฉียงไปนี่ครับ แต่ว่าเอ่อฝายมันหักครับคลองมานู่นฝายหักมานี่มันก็เลยทำให้น้ำเสาะตรงนี้ครับ ขาดครับ นี่เปอร์เซ็นต์เหลืออยู่นี่ ถ้าน้ำมาแรงจริงยังไงก็ขาดเหมือนเดิมครับ แต่ถ้า น้ำไม่แรงก็ อยู่ได้ครับฝายมันไม่ตรงคลองครับ เอฟ ซี ฝายมันไม่ตรงคลอง ก็เลย ทำนะบัว
แม่นบ่
ขับด้วยจันหลังครับนี่ ทำงาน หมวด เอฟ ซี ครับไม่เร่งไม่เร่งเครื่องครับจันหลังนี่ ขับรถแบบนิ่มนวลมากครับนี่ เครื่องไม่เร่งเลย อยู่กับเจ้ายักษ์เขียวของเราครับ คันนี้ ตั้งแต่ โรงงานมานี่ผิดหวังครั้งเดียวครับซ่อมแอร์ครับ <laughs> ตอนนั้นทำงานเจ๋วครับบอกเลยเจ๋ว เดี๋ยวมันตักไปเรื่อยก่อน เทเลอร์ก็มารอรับแล้วครับเทเลอร์มารอแล้ว อันนี้ก็เต็มแล้วหลังจากใช้ที่ดูคลิปที่แล้วครับนี่ก็จะรู้ว่า ตรงนี้ลึกแค่ไหนครับทำประมาณไหนนะครับเนาะทีมงานเราคุณภาพอยู่แล้วครับ
มาบ่ทันงัวเขาแหม
ทีมงาน
มาบ่ทันงัวเขา
เขาขางัวตัวหนึ่งนี่
ขางัวตัวหนึ่ง
นี่บ้าน
มาฮอดเห็นแต่กระดูกกากซากเต็มกระบะอยู่
นี่ผมให้ครับตรงนี้ฟรีครับ
คู่แก้วกัน
อืมแก้ว ว้า นิ่มมากครับจะหลัง ครับ มือโปรครับ อาชีพเก่าครับ อืม ตักทรายครับนิ่มๆเลยโอ้สุดจัด เดี๋ยวเสร็จงานนี้เราก็ไปลงงานลูกรังต่อนะครับ งานเทศบาลเดียวกันนี่นะครับ ว่างานมันต่อกันเลยครับยาวๆครับ สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับ ไม่ได้โม้บื้ย เนี่ยของมันวะ โอ้มันอาจจะบีครับนี่ เมื่อกี้สั่นหมดเลยครับ นี่ เราคุมงานอย่างใกล้ชิดเลยครับนี่ โอ้ การทำงานนี้นิ่มมากครับมาไฟกันนี่ สุดจัดครับรถเดิมๆครับ ดู ตัวดงตัวเดินนี่ไม่ต้องถามครับโคตรแรงอ่ะ รุ่นใหม่ๆนี่ หนีไม่หนีไม่หนีไม่ออกครับบอกเลย แต่การทำงานอาจจะช้ากว่าอยู่ครับช้ากว่ารุ่นใหม่อยู่แต่ทำได้ทั้งวันครับไม่มีร้อนครับไม่มีร้อนไม่มีโหลด ไม่มีควันครับคันนี้บอกเลย ผมคิดว่ารถก๊าซครับ ที่ไหนได้รถดีเซล บางคนเห็นทำงานอยู่ข้างถนนนี่เป็นคิดว่าใช่ก๊าซหรือเปล่าวะไม่มีควันเลย โอ้ โดนปูนโดนปูนเบา โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเราชมหน้างานกันต่อไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ